มาหาเรื่องเพราะเรื่องจริงไม่เคยธรรมดา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อ่าชื่ออะไรคะ
อ่าชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำค่ะ
น้ำน้ำอายุเท่าไหร่เอ่ย
23จะ24ค่ะ
อ่าวันนี้หนูอยากถามอะไรพี่กับน้องกั้งลูก
คือหนูอะเป็นคนที่ชอบคนง่ายเนาะ
อืม
แล้วมันจะเป็น moment ที่เหมือนแบบพอเราไปเจอความรักที่เหมือนแบบคนอื่นเขามีอะแล้วเราเคยมีความรักอยู่หนึ่งครั้งที่มันแบบทำให้เราเจ็บมากๆแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าหนูเห็นความรักแล้วหนูไม่กล้าเดินเข้าไปหามันอะ
อืม อืม
เออ
ใช่ คือมันเหมือนแบบมันเริ่มกลัว มันเริ่มเหมือนแบบไม่อยากบอกกับผู้ชายคนนั้นว่าเรารักเขา หรือว่าเรารู้สึกยังไงกับเขาอะ
โอเค
อืม
เราไม่กล้าบอก เราไม่กล้าพูดเลย
อืมอืมอืม
เราแค่มันเหมือนเป็นอารมณ์ประมาณว่าผู้ชายเขาอาจจะรู้ในการกระทำของเราที่เราทำให้เขาตลอด หรือเราเหมือนแบบทำสม่ำเสมอมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ชายอาจจะรู้นะ แต่หนูอะไม่กล้าบอกตามตรงว่าหนูชอบเขา หรือแบบ หรืออยากจะเข้าไปจีบตรงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะกลายเป็นว่าก็ไม่กล้าบอกชอบอยู่ดี
พี่ถามหนูดีกว่าน้ำ
ค่ะ
ตอนเนี้ย หนูมีใครสักคนหนึ่งอยู่ในชีวิตหนูปะหรือว่าก็ไม่มี
ถ้าตอนนี้เหรอคะไม่มีเลย
ดังนั้นปัญหาที่หนูถามพี่คือ
อ้าว
มันคือการที่ว่าเหตุผลตรงนี้หรือเปล่าที่หนูเจอครั้งแรกมันไม่ดีมันเลยไม่กล้าทำให้หนูอะอยากมีรักครั้งใหม่
มันต้องแยกนะกับการที่ว่า
อืม
ผู้ชายที่เดินไปจากหนูหลังจากที่หนูเจอเรื่องความรักนี้พี่เอาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันเช่นสมมุติ
อืม
ค่ะ
หนูจบความรักครั้งแรกหนูไปอ่ะแล้วเปอร์เซ็นต์ผู้ชายที่เข้ามาคือเขาเข้ามาจีบหนู หรือเขาเข้ามาชอบหนูแต่หนูปิดใจไม่คุยไม่อะไรกับเขาหรือว่าหนูก็ทำตัวตามปกติแค่หนูไม่บอกชอบเฉยๆ พี่ถามหนู
หนูคือ
เป็นระยะเวลากี่เดือนกี่ปีละ
หนูอะจะทำตัวปกติค่ะแต่แค่ว่าหนูอะไม่กล้าบอกชอบเขา
เป็นระยะเวลากี่คนกี่เดือนกี่ปีแล้วที่หนูอยู่ในภาวะแบบนี้
ก็ หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีนี่กี่ปีอะประมาณ
ประมาณ2เกือบ3ได้แล้ว
โอเคแล้วพี่ถามนิดนึงว่าแล้วผู้ชายที่เขาเดินออกจากชีวิตหนูไปอ่ะเขาเดินออกไปเพราะอะไร
อืม
หนูเป็นคนบอกเลิกเขาเอง
อ่าแล้วเราเลิกกันเพราะอะไรที่ฝังใจอ่ะ
เออเลิกกันเพราะแล้วเราเลิกทำไมในเมื่อไม่ได้เป็นอะไรกัน
คือเขาคือคนแรกค่ะเป็นแฟนแต่ว่าเขาอะเลือกที่ว่าตอนนั้นน่ะหนูทำงานด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วก็ นางก็เหมือนแบบมีผู้หญิงไปเรื่อยอะจนหนูอะคือณตอนนั้นหนูยอมรับว่าหนูอาจจะเป็นผู้หญิงที่ก็ ปล่อยผู้ชายเนาะเพราะว่าก็ไม่ได้ว่าชีแต่หนูก็บอกชีว่า ไม่ต้อง คือเหมือนแบบไม่ให้คนของเขามายุ่งกับหนูแต่สรุปมันก็มี แล้วหนูก็เลยระเบิดลงแล้วหนูก็บอกเลิกเขาเลย
อืม ซึ่งคนนี้คือทำให้หนูฝังใจถูกไหม
ใช่
หนูฝังใจอะไรอ่ะ
มันเหมือนแบบมันกลัวอะพี่
โอเคกลัว
อืม
อ่ะพี่บอกงี้แล้วกันนะจากที่พี่ฟังมาคร่าวๆอ่ะแล้วพี่บอกหนูอีกนิดนึงแล้วกันบางทีไอ้ความกลัวนั้นของหนูอ่ะหนูไม่รู้หนูกลัวอะไรด้วยซ้ำอะ
อืม
เหมือนหนูบอกว่าจริงๆนะหนูกลัวความมืดอะพี่จะบอกนะคนเราส่วนมากกลัวเพราะอะไรรู้ป่ะหนู
ค่ะ
เพราะอะไรคะ
กลัวเพราะว่าไม่รู้
อ่า
เรากลัวความมืดเพราะอะไร
ไม่
เราไม่รู้ว่าตรงนั้นมีอะไร
เออ เออ
เรากลัวผีเพราะอะไรเราไม่รู้ว่า
ค่ะ
ไม่รู้
ผีคืออะไร
อืม
พี่จะบอกงี้ละกันถ้าหนูจะดับความกลัวของหนูอะหนูต้องย้อนกลับไปอดีตสู่อดีตของหนูและหนูต้องถามตัวเองกลับไปว่าหนูกลัวความรัก เพราะอะไรที่ความรักหนูครั้งสุดท้ายมันไม่ดีหนึ่งหนูทำตัวปิดตาข้างหนึ่ง
อืม
หนูกลัวที่จะเรียกร้องหนูกลัวที่จะขีดเส้นความสัมพันธ์ของตัวเองว่า
อืม
ถ้ามึงรักกูมึงต้องไม่ทำแบบนี้หนูกลัวที่จะเดินออกจากคนเหี้ยๆคนหนึ่ง
อืม
ความรักน่ากลัวตรงไหนไม่ได้น่ากลัวนะไม่รักก็แค่เลิกไม่รักก็เดินจากไปมันไม่มีคำว่า
อืม
forever มันไม่มีคำว่าตลอดไปอยู่แล้วหนูต้องทำความเข้าใจกับความรักที่มันจบไปครั้งนั้นของหนูก่อน
อืม อืม
ถามว่าไอ้ไม่กล้าที่จะบอกรักใครบางทีถ้ามันรักเดี๋ยวมันบอกเองได้อะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยววันหนึ่งเชื่อสิว่าถ้าหนูเจอคนที่หนูรู้สึกว่ารักได้จริงๆหนูจะบอกได้แต่พี่ตอนนี้หนูไม่ต้องรีบและหนูควรจะทบทวนกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของหนูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
แล้วค่อยว่ากันไหม
อืม
เออ
ค่ะ
อ่ะน้องก้างว่าไง
จริงๆแล้วอ่ะพี่เข้าใจความรู้สึกนี้นะเพราะว่ามีทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะว่าไอ้อกหักครั้งที่เจ็บปวดที่สุดเนี่ยแหละ
เออ
เออไม่รู้เป็นเหมือนเราหรือเปล่านะเออแต่ของพี่จะไม่ได้เป็นเกี่ยวกับการนอกใจนะแต่ประมาณว่าแบบรักเขามากคือประมาณเนี้ยแล้วก็เจ็บปวดเออซึ่งพี่เนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งการโสดเออ <laughs> จริงพี่มีแฟนแต่ละคนนี่โสดนานมากเนี่ยเท่าเราเลย2 ปี3ปี5ปี 7ปีอย่างเงี้ยเออสำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่าบางอย่างไม่ต้องไปทำอะไรกับมันมากก็ได้เพราะเราเจอความรักที่มันเจ็บปวดธรรมชาติกำลังบอกกับเราว่าเลือกดีๆไอ้เหี้ย
อืมอืม อืม เออ อืม อืม
<laughs> ใช่ไหมเราปะเออเราก็เลยเจ็บปวดจากครั้งที่แล้วแล้วพอมาครั้งนี้เราก็เลยสกรีนหนักเลยเออมันเป็นอะไรที่ถูกต้องนะเออจริงๆความจริงบางอย่างก็ไม่ต้องไปอะไรกับมันมากมาย
<laughs> เออ อืม อืม มึงไม่ต้องรีบ
เออใช่แล้วบางครั้งเราไปตั้งคำถามแบบอย่างที่พี่ไอเคยบอกอะสะกดจิตตัวเองหรือว่าเราเป็นคนที่ความจริงมันไม่มีอะไรเลยแล้วอย่างต่อมาสำหรับพี่นะ พี่ก็เคยเป็นแบบเราพี่ก็คิดว่าหรือกูเป็นอะไรนะ avoidance วะเออทำไมกูไม่
เออ เออเออ เออมึงอ่านหนังสือมึงแบบฟังนักจิตวิทยาเยอะ
โอ้ เออ เออ
ฟังคนนั้นคนนี้เยอะลูก
อุ้ยพี่นะไม่กล้าคือพี่มีผู้ชายมาคุยเยอะมากตอนนั้นน่ะเราก็เริ่มแบบเริ่มทำช่องไงเริ่มมีชื่อทรงชื่อเสียงอุ้ยผู้ชายมารุมพี่ไม่ชอบใครสักคนเลยพี่ก็คิดแบบเราแหละตอนแรกเฮ้ยหนูว่าไม่มีทำไมกูไม่กล้า
อืม อืม เออ
ค่ะ
จีบคนนู้นคนนี้วะจนกระทั่ง เวลามันเหมาะสมเออเจอผู้ชายหล่อมีซิกแพคหำ56พี่ไม่ได้เป็น avoidance เลยหนูนอกว่าพี่
เออ
ลุยเลยนอกว่า
มันหายไปเลย
พี่ add ก่อนพี่ทักคุยก่อนด้วยนอกว่ามันหายไปเลยอะไรอ่ะไม่กล้าเลยพี่อ่ะมันหายไปเลยนอกว่าเออพี่ว่าบางครั้งก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเออเรา
เออ ถูกบางทีไปตั้งคำถามเยอะไปลูก
เออปล่อยไปเราอาจจะแค่ยังไม่ได้เจอคนนั้นที่ใช่แล้ว
ค่ะ
อืม
พี่ว่าแทนที่เราจะเอาเนี่ยเราเอาเวลาที่มีค่าของเรานะไปเรียนรู้อย่างที่พี่ไอบอกอดีตเราทำไมถึงเจ็บปวดขนาดนี้แล้วเอาเวลาที่มีค่าของเราเนี่ยไม่ต้องไปแก้แบบปัญหาไร้สาระบางอย่างนึกออกปะเอามาทำสวยดีกว่า
เออ อืม เออ
ค่ะ
เออเอาไปหาเงินดีกว่าเรียนรู้เรื่องการหาเงินเพราะว่าลองคิดดูนะลองคิดดูนะสมมติว่าตอนที่พี่อกหักตอนนั้นพี่เป็นเราอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็นั่งเอาแต่ตอบคำถามอะไรก็ไม่รู้ที่มันปัญญาอ่อนนี่หรือว่าเราเป็นอะไรพี่ทำตัวเหมือนเดิมนะไม่มีเงินหน้าก็เหี้ยเหมือนเดิมทุกอย่างก็เหี้ยเหมือนเดิมปัจจุบันพี่จะมีผู้ชายหำใหญ่ไซส์56มาจีบไหม
เออ อืม อืมอืม ถูก
เออก็ไม่มีเพราะว่าเราทำตัวเหี้ยพัฒนาตัวเองแล้วเดี๋ยวถ้าจังหวะมันเหมาะอ่ะเออเดี๋ยวเราก็เจอคนที่ใช่เองอืมแค่นั้นแหละ
<laughs> โฟกัสกับอย่างอื่นจริง เออเออเอออ่ะดังนั้นเชื่อพี่ไปทำอะไรใช้ชีวิตลูกทำตัวเองให้ดีขึ้นและเดี๋ยวความคิดมันจะพัฒนาไปตามนั้นนี่เรื่องจริงนะ
ใช่ เออใช้ชีวิต อืม
เลิกตั้งคำถาม
อืม
โอเค
กับมันบ้างสักวันหนึ่งเนาะลูกเนาะ
เออ
อ่ะขอบคุณน้ำนะลูกนะที่โทรมามาหา
ปกติ อืม
ค่ะ
เรื่องนะคะ
นะคะขอบคุณมากนะคะ
เออเราไม่ต้องกลัวลูกอืม
ค่ะ
เออ
จ้าไป
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยชื่ออะไรคะเออ
เออชื่อส้มละกันค่ะ
ส้มส้มส้ม
ส้ม ส้มอายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้25ค่ะ
25
25
อ่าต้องมี something
วันนี้ส้มอยากถามอะไรพี่กับพี่กั้ง
คือ หนูอ่ะเพิ่งจบความสัมพันธ์ที่มันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากมีความรักครั้งต่อไปอีกแล้ว
อ่าไปอีกแล้ว
เดี๋ยววันนี้เป็นอะไรเนี่ยพวกมึงเออเออเออ
เออ มันเป็นยังไงไหนเล่าสิ
อ่ามา
คือว่าหนูอ่ะคบกับแฟนมาปีกว่าค่ะ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยคือแฟนหนูเขามีจะพูดว่ามีลูกติดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
ซึ่งคนละแม่
อืม
ตอนแรกมันทำใจลำบากสำหรับตอนนั้นคือหนูคบกับเขาตอนอายุ23
ลูกติดคนละแม่หมายความว่าเขามีลูกหลายคนเหรอ
ใช่ค่ะคนละแม่
หมายถึงมีลูกกี่คนคะ
เขามีลูกกี่คนลูก
สองคนค่ะ
สองคนจากคนละแม่เลย
โอ้
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วต่อลูก
เลิศ
แล้วตอนแรกช่วงแรกที่คบกันหนูแบบพยายามแบบเปิดใจเรื่องนี้เรื่องของเขา
ค่ะ
บวกกับเขาไม่ค่อยมีเวลาให้หนูเพราะว่าเขาทำงานหนักแล้วก็เขาก็ต้องดูแลที่บ้าน
ค่ะ
ซึ่งหนูก็ใช้คำว่าทนคบกับเขาเพราะว่าหนูรักเขาแล้วช่วงแรกๆที่คบกันเขาบอกว่าเขาอยากมีอนาคตกับหนูเขาบอกว่าหนูเป็นคนแรกที่ทำให้เขาเปิดใจหลังจากที่เลิกกับแม่ของลูกไป2
อืม
ปีมันก็เลยเหมือนแบบเหมือนเป็นคำพูดที่มันมี impact กับหนูมาก ก็เลยทำให้หนูอยากอยู่ตรงนี้
อืม อ่า
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วเขาบอกว่าเขาอยากแต่งงานอยากมีลูกกับหนูมันก็เลยแบบสำหรับหนูอะหนูไม่เคยเจอคนที่เข้ามาแล้วมาพูดอะไรแบบเนี้ยหนูก็เลยรู้สึกหลง
อืม อ่าอ่า
ในคำพูดนั้น
อ่า
จนไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะคือหนูเนี่ยจับได้ว่าแฟนหนูเนี่ยพาแม่ของลูกมาที่คอนโด
อืม อืม
ซึ่งหนูเห็นจาก social ค่ะเพราะว่าหนูยอมรับว่าตลอดเวลาที่หนูคบกับเขามาเนี่ยหนูค่อนข้างมีความเป็นโคนันนิดนึงเพราะว่า
อืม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 
แฟนหนูเขาไม่ค่อยบอกเรื่องราวส่วนตัวอะไร แล้วเขา
อืม
อืม
ก็เหมือนแบบด้วยความที่เขาพูดโกหกมาเรื่องหนึ่งมันทำให้เรื่องที่เขาพูดมามันทำให้หนูไม่สามารถที่จะเชื่อใจเขาได้อีกหนูก็เลยต้องการสืบหาความจริง
โกหกอะไรลูก
สืบไปเรื่อยๆ
โกหกอะไรคะ
อะไรเงี้ยอย่างเช่นเขาบอกหนูว่าเขาโสดมา2 ปีแต่จริงๆแล้วโสดแค่3 เดือนเองนะ
อืมโอ้
อะไรอย่างนี้หรือว่าแบบไม่ได้ติดต่อกับแม่ของลูกแล้วหรือพูดให้ร้ายกับฝั่งแม่ของลูกว่า
เลิกกันด้วยเหตุผลอย่างนี้อย่างเช่นบอกว่าเลิกกับแม่ของลูกท่านหนึ่งเพราะว่าเรื่องนอกใจแต่สืบไปสืบมาไปถามจากเจ้าตัวเองแต่ว่าหนูไม่ได้เปิดเผยว่าหนูคือแฟนใหม่เขาหรืออะไรหนูแค่ไปถามเขาก็บอกว่าแฟนหนูนี่แหละที่เป็นคนนอกใจหนูก็เลยแบบเอ้าแล้วอะไรมันคือเรื่องจริงหนูก็เลยไม่เชื่อใจเขาเวลาเขาจะไปไหนหนูก็จะมีความถามว่าไปจริงหรอแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่รำคาญค่ะหนูก็จะให้สเปซไม่ค่อยไปจุกจิกอะไรกับเขา
อืม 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 อืม
แล้ววันที่หนูรู้ว่าเขาพาแฟนเก่ามาที่คอนโดอะค่ะหนูโทรไปถามเขาสองรอบค่ะรอบแรกหนูก็ถามเขาแล้วก็ส่งคลิปไปให้เขาดูว่าเออหนูมีหลักฐานนะแต่เขาก็เลือกที่จะ gaslight หนูว่าเนี่ยถ้าหนูไม่ไปขุดคุยเรื่องของเขาไม่ไปตามส่องชีวิตของเขา
อืม
มันก็คงไม่เป็นแบบนี้หมายถึงว่าเขาก็ยังไม่ยอมรับว่าเขาพามาแล้วตอนนั้นหนูก็เชื่อหนูเชื่อเขาแล้วหนูก็บอกเขาว่าเออหนูขอโทษนะหนูผิดเองที่หนูไม่เชื่อใจ
อืม อืมอืม
แล้วหนูก็โอเควางสายไปจนหนูเหมือนมันเอ๊ะมันเอ๊ะหนูก็เลยทักไปหาผู้หญิงโดยตรงเลยว่าเออสรุปคือยังไงเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยเขาอยู่ที่คอนโดของพ่อของลูกจริงๆแล้วก็มีการโทรคุยกันหนูก็เลยโทรไปบอกเลิกเขาว่าเออเลิกกันเถอะนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
คือหนูแบบหนูอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเกินสิ่งที่หนูจะรับไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่ พี่ถามนิดนึงได้ไหม อ่าเขาไปคอนโดพาเมียเก่าไปคอนโดทำอะไรทำไมอะลูก
คือเหมือนแม่ของลูกกับพ่อของกับแฟนหนูอะค่ะเขาเลิกกันแต่ด้วยความที่เขาเหมือนเขาอยากไปเที่ยวแล้วแบบเขาให้ผลออกมาว่าไปลามาไหว้ก็ต้องบอกเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ฝั่งแฟนของหนูก็ยังต้องดูแลลูกของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้ว
ฮะไม่เข้าใจไม่เข้าใจงงงงไม่เกี่ยวเอาเมียเก่ามาที่คอนโดเอ้ยไปลามา
ทีนี้
ลามาเออ
เกี่ยวอะไรกับไปลามาไหว้
เออ
ใช่ค่ะแล้วมันก็มีความย้อนแย้ง
ไม่เดี๋ยวนะเขาไปเจอกันสองคนหรือมีลูกอยู่ด้วย
คือ อะไรนะคะ
เขาไปเจอกันสองคนหรือมีลูกเขาอยู่ด้วย
เจอกันสองคนค่ะ
อ๋อจบแล้วลูก
เออ
อ่า
ค่ะ แล้วเหมือนตอนนั้นหนูก็ยังไม่ได้เลิกทันทีนะคะคือหนูก็ถามเขาว่าคือถามทั้งฝั่งผู้หญิงด้วยแล้วก็ฝั่งผู้ชายด้วยว่ามันจะมีอะไรเกินเลยไหมเพราะว่าตอนนั้นหนูก็ยังคบกับเขาอยู่แล้วเหมือนแบบหนูก็โทรไปบอกกับผู้หญิงอะว่าเออหนูอะเป็นแฟนเขานะแล้วหนูก็แบบบอกเขาไปว่าเออที่แบบเข้าหาเนี่ยเพราะว่ามันเพราะเรื่องแบบนี้หนูก็มีการขอโทษเขาไปแต่ว่าวันถัดมาเขาไปทะเลด้วยกันไปนอนโรงแรมด้วยกันแล้ว
อืม อืม
หนูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่หนูรู้สึกว่าคนนอนเตียงเดียวกันนะคะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเขามีลูกด้วยกันมาแล้ว
อืม อืม อืม
แล้วฝั่งผู้หญิงเขามีการถ่ายคลิป
สุดท้าย
TikTok ลงเป็น feel เหมือนว่าคือใส่บิกินี่แล้วก็มีการถ่ายว่าอุ๊ยสายตรงสายตาอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้หนูแบบเอ้าคือหนูบอกเขาไปแล้วนะว่าตอนเนี้ยหนูยังเป็นแฟนเขาอยู่นะแล้วคุณเลือกที่จะตัดสินใจที่จะยังไปกับแฟนของฉันอยู่เหรอ
ไม่เดี๋ยวดิ เดี๋ยวนะคือใส่บิกินี่นี่คือใส่บิกินี่ไปไหน
อืม
ไปทะเลค่ะ
ด้วยกันกับแฟนหนู
ใช่ ค่ะ
ซึ่งไปสองคนที่ลูกไม่ได้ไปด้วย
ใช่ค่ะ
เออจบ
อืมเออ
อ่ะจุดไหนที่หนูทำให้ตัดสินใจเดินออกมาลูก
หนู ทุกเรื่องหนูรับได้หมดค่ะเรื่องไม่มีเวลาเรื่องของการทำร้ายความรู้สึกหรือว่าพูดจาอะไรที่มันแบบกระทบจิตใจหนูรับได้หมดแต่ว่าเรื่องนี้คือหนูไม่สามารถไว้ใจเขาได้อีกเพราะว่าไม่ใช่ว่ากับหนูเขาเพิ่งมามีเรื่องของผู้หญิงกับแฟนเก่าที่เขาเล่าให้หนูฟังเขาก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันว่าเคยมีเรื่องของผู้หญิงเหมือนกันหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นบ้าเหรออะไรแบบเนี้ยคือหนูก็ฟังจากเพื่อนพี่น้องมานะคะว่าอย่างเช่นพ่อกับแม่เขาเลิกกันแล้วเขามีลูกกันเนี่ยแล้วอย่างเช่นไม่ว่าฝั่งพ่อหรือฝั่งแม่เขามีคนใหม่อะอย่างน้อยอะถ้าเกิดว่าเขาแบบมีสติรู้ตัวนิดนึงอะเขารู้ว่าเขามีคนใหม่เขาควรที่จะให้เกียรติเราไม่ว่าจะในแบบรูปแบบไหนก็ตามแต่นี่คือหนูบอกเขาว่า
อ่ะพี่ถามนิดนึงได้ไหมสรุปแล้วสรุปสี่รวมหนูคบผู้ชายคนนี้มากี่เดือนกี่ปี
อืม
1 ปี 2 เดือนค่ะ
โอเค
แล้วเลิกนานยังคะ
เพิ่งเลิกเมื่อ3-4 วันค่ะ
เออ
ตอนนี้หนูรู้สึกยังไงลูก
อะไรนะคะ
รู้สึกยังไงคะ
หนูรู้สึกว่าหนูยอมไม่ได้อะค่ะเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเขาว่าหนูมา
โอเคแสดงว่าตอนนี้ทุกอย่างจบลงแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
อ่ะพี่พูดให้ฟังแล้วกันว่าหนูเจออะไร
อ่ะจัดเลยค่ะแม่
พี่บอกเลยนะผู้ชายคนเนี้ยกึ่ง narcissist ด้วยนะ
หนูว่าไม่น่ากึ่งอ่ะ
แล้วจะบอกว่าเข้ามาถึงปุ๊บเขา love bombing หนูโดยคำพูดว่า
อืม เออ
อุ้ยตั้งแต่เลิกกับแฟนมาไม่เคยจะอยากสร้างครอบครัวกับใครเลย
อุ้ย โอ้ตายละ
คือมันเป็นคำสร้างความหวังให้กับชะนีน้อยอ่ะ
เออ
ให้รู้สึกว่าอุ้ยหลีฟูได้ยินอย่างงี้แล้วบอกว่าโอ๊ย
โอ๊ยไม่เธอเป็นคนแรกเลยเหรอที่ไม่บอกว่า
อุ้ย อุ้ยรู้สึกดีมากๆเสร็จปุ๊บทำความผิดปุ๊บยังมา
เออ
gaslight อีก
อืม
ยังมากดขี่โดยการที่บอกว่าก็ถ้าเธอไม่เสือกอ่ะเธอก็ไม่รู้หรอก
ค่ะ
อุ้ยจริงด้วยอ่ะ
เธอเสือกเองอ่ะ
อุ้ยตายเหรอจะขอโทษนะคะที่รู้สึกอ่ะเออ
โยนความผิดสุดๆพี่บอกเลยนะผู้ชายอย่างเงี้ยกระจอกเล่าให้ฟังนะพี่เนี่ยก็มีลูกติดนะ
สุดๆอืม ค่ะ
แล้วเมื่อวานอ่ะ
จ้ะ
พี่ก็รับลูกมาพี่ก็ดูแลลูกและ
อืม
แม่เขาก็มารับหนูรู้ป่ะแทบไม่ได้คุยกันเลยพี่ก็อุ้มลูกส่งลูกขึ้นรถส่งของขึ้นรถก็แยกย้ายกันจบกัน
ค่ะ อืม อืม
พี่บอกเลยว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายแบบกระจอกอะ
อืม
แล้วก็หนูโชคดีอะพี่บอกเลยว่าหนูโชคดี
อืม
โชคดีมากที่ได้ออกมาจากผู้ชายเหี้ยๆอย่างนี้
อืม
และจำไว้ว่าคนเราอ่ะสำคัญที่สุดคือความชัดเจน
อืม
เนี่ยก็ชัดเจนนะก็เหี้ยแบบชัดเจน
อืม
นะลูกดังนั้นหนูโชคดีแล้วค่ะอ่ะกั้ง
อืมส่วนพี่นะถ้าพี่แนะนำไอ้คำถามที่เราถามทำไมเราไม่กล้าเปิดใจให้ใครหรือแหมมึงเพิ่งเลิกกัน3-4 วันมึงจะไปเปิดใจให้ใครใครคนอื่นก็เกินไปเนาะเออนี่ก็พักก่อนนะไม่ต้องไปตั้งคำถามอะไรมากไปถึงแบบ
เออ
มันเหมือนทำหน้าพี่ไอ้เออตอนแรกก็เจ็บนิดนึงเอาจริงนะเคยพวกฉีดโบท็อกอะไรอย่างเงี้ยไหม
เออ เออเออ
เออมันจะแบบว่าเจ็บๆอ่ะเออแล้วคิดในหัวนะกูจะไม่มีอีกแล้วอย่าจ็บชิบหายแต่เป็นไงพอเวลาผ่านไปสักพัก
อืม เออเดี๋ยวบอกเขามี
เออเดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวก็ไปทำอีก
คือหนูอะรู้สึกแย่ตรงที่หนูอะได้มีการขอโทษกับฝั่งผู้หญิงไปแล้วเขาบอกหนูมาว่าเขาอยากให้หนูอะออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้เพราะว่าเขาอะไม่สามารถรับนิสัยผู้ชายคนนี้ได้เหมือนกันและเขาก็ออกมาแล้วแล้วเขาอะอยากให้หนูอะหาจุดยืนของตัวเองซึ่งหนูถามหน่อยว่าแล้วทำไมพี่เขาถึงไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเองทั้งๆที่ณตอนนั้นหนูบอกชัดเจนแล้วว่าหนูยังเป็นแฟนเขาอยู่แต่เขาเลือกที่จะไปนอนโรงแรมกันสองคน
เออ เว้ย
หนูเลิกฟังผู้หญิงคนนี้เถอะแล้วก็เลิกคุยประเด็นน่ะจริงๆแล้วอะเอาแค่คนของเราให้รอดก็จบแล้วลูกอย่าไปนั่งฟื้นฝอยหาตะเข็บอย่าไปคุยกับคนผู้หญิงนะไม่ต่างอะไรกัน
เออ อืม เออเออ
ไม่ต่างอะไรกันหรอกก็มึงก็ Moveon จากอีผัวเก่ามึงไม่ได้ก็ต้องไปนั่งไปทะเลด้วยกันหรือเฮียอะไรเงี้ยไร้สาระลูกดังนั้นเชื่อพี่นะส้มขอให้หนูไปเจอความรักที่ดี
อืม เออ อืมดีแล้ว
นะไม่ต้องคิดมากลูกเดี๋ยวมันก็ผ่าน
ค่ะ